น้อยยำยางเลยวะ
ย้อยอะนะ ป๊าดกินข้าวอีกแล้วนี่มื้อนี้เน้นผิดนะบ่ต้องก้มใส่ เมนูของเรานะคะ
โอ้โหจัดเต็มเลย
เมนูของเรานะคะ
จัดหนักจัดเต็ม
มาเด้อกินข้าวเด้อจ้า อันนี้ต้มปลานิ่น ต้มปลาแล้วก็กินกับปลา
ปิ้งปลานิลเอ้ยปิ้งปลาดุก
มื้อนี้ <laughs> ตัวใหญ่ได้มื้อนี้ปลาดุก
นุ่มๆตอนซื้อมาหอมหอม
ผัดผักบุ้ง
หอมมากเลย
น้ำพริกกะแปะ
ลุย
<laughs> ลงมือเลยค่ะ
ลุยลุยลุย
ผลไม้เขาก็ กล้วยไข่บ้านเฮาเอิ้นกล้วยหยัง
จังหวะ
มีบ่
กล้วยอีตอ
กล้วยอีตอบ่
กล้วยอีตอ
บ้านเฮาเอิ้นกล้วยหยังล่ะลืมชื่อแล้วอะแต่ว่าคนไทยเอิ้นกล้วยไข่อุ้ย
บ่แม่นกล้วยอีตอมันหน่วยยาวหน่วยใหญ่กว่านี้
ลืมอีหลี หน่วยกล้วยอีตอมันออกเหลี่ยมๆแม่นติ
อืม
เอออันนี้มันกล้วยหยังวะ
กล้วยไข่
กล้วยไข่คือกันบ่ บ้านเฮาเอิ้นกล้วยหยังน้อ
บ้านเราบ่ค่อยปลูกดอกมีแต่กล้วยอีตอกล้วยทะนีอองกล้วยใหญ่
กล้วย แม่เออกล้วยอีตอกล้วยทะนีอองทะนีอองนี่คืออิหยัง
กล้วยทะนีออง
กล้วยน้ำว้าบ่เนาะ แบบมันเอิ้นบ่คือกัน
ทะนีอองทะนีในทะนีในก็ต่ำทะนีอองก็น้ำว้า
ทะนีในนี่ใบมันงามคักเอามาหมก มาไว้หากัน
เตรียมพร้อมมันจะมุกทำไมเนี่ย
อืม กลับมาให้มองแบบ มื้ออื่นงานหาอะไร สด เหยื่อเด้อถึงบ่ กินข้าวเด้อพี่น้อง
อืม
มันฮ้อนนำมื้อนี้เนาะเป็นจั่งเด้อ
คือว่าพริก
แน่ มึงแจ่วกะปิบ่ นี่แจ่วกะปิบ่
อืมตาถือผิดเหรอ
อื้อหือเอาพริกอันนั้นซ้ำนะพริกอันขี้หนูซ้ำนะ คนล่มเลย หมามันยังกะ มักเบ้นเนาะ มาจากจันทบุรี มักเบ้น แต่ว่าบ้านเฮา มันคือบ่ฝาดปานนี้วะอันนี้ฝาดฝาด
มันเป็นแม่น
มักเบ้นเขมรบ่ มักเบ้นใหญ่เนาะมักเบ้นคันอยู่ในนา บ้านเอื้อยมีอยู่บ้านอยู่นาเราทางบ้านยาง แต่ว่ามันหน่วยน้อย แต่ว่าต้นมันนั่นมีแต่หนามเลยแหละ
ส่วนหมากหน่วยที่งาม
หึ อืม
เป็นดอกงามส่วน
บ่คือหมู่เนาะ มักเบ้นใหญ่แต่ว่าอั่น อยู่ในนามักเบ้นน้อย อันนี้ฝาดมันบักใหญ่ หน่อไม้ก็หน่อไม้หน่อใหญ่ๆ เด้ ใหญ่แต่บ่ถืกทหารบ่
ไม่ใช่
สวยแต่รูป สวยแต่รูปจูบบ่หอม ต้มยำปลานิลนะ
ค่ะ
ส้มป่วยรวย บ่ได้ใส่อันมะนาวได้ใส่มะขามเปียก เรามักมะขามเปียกหลายกว่า ผู้คนมักกินข่า น้ำพริกกะปิ หอมคักเลย
กินอันนัวค่ะ